ສະບາຍດີ ຂ້ອຍເຊນຄັບ ຄັບ ຄັບ ຄັบ เซนครับ ครับ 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 เซนครับ ครับ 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 ครับ
โอเคก็กราบสบายดีชาวลาวชาวไซดาวโอเคทุกคนเนาะยินดีต้อนรับสู่ช่องนะครับ channel ของเก่าโอเคมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดสีถังน้ำมันให้เบิ่งเนาะก่อนอื่นเฮาสิสอนวิธีลอกสีถังแล้วก็ไปสอนวิธีพ่นสีดำเนาะสีเฮ็ดเป็นสีดำเฮ็ดแบบปาดเอาหามไปแหละอันนี้ก็โม้ไปก่อนโม้ไปก่อนโอเคเดี๋ยวเฮาเบิ่งถังน้ำมันก่อนเนาะว่าถังน้ำมันเฮาตอนนี้เป็นจังไดแน่โอเคเดี๋ยวเบิ่งนี่เนาะถังน้ำมันเฮาตอนนี้ก็ได้สภาพแบบเยอะเยี่ยมขนาด
Okay. Nope.
สภาพแบบทุเรศทุราขนาดเบิ่งสภาพสภาพก็เฮ็ดให้เจ้าเบิ่งเนาะนี่สภาพก็เฮ็ดเล่นเนี่ยค่อยจะเฮ็ดเป็นสีดำเนาะเฮ็ดสีดำแบบแบบเก่ามาให้แต่ว่าเอางามเลยสิสอนวิธีลอกสีก่อนทีนึงกับวิธีคัดแล้วก็วิธีการพ่นเนาะโอเคมื้อนี้ก็ได้เดี๋ยวเรามาเบิ่งวิธีเอ้ยมาเบิ่งน้ำยาลอกสีเฮาก่อนเนาะว่าเฮาใช้น้ำยาตัวใดลอกสีโอเคโอเคเนาะนี่เนาะน้ำยาลอกสีของเฮาก็ได้ก็หาซื้อมากินนี่เนาะอันนี้นี่เนาะราคานี่เลยนี่เนาะน้ำยาเป็นของ เอ ที ไอ เอ ที เอ็ม เนาะอันนี้บ่แม่นสปอนเซอร์เด้ออันนี้ค่อยมารีวิวเองเฮานี่เนาะเฮาใช้น้ำยาในลอกสีแต่ละเทื่อก็ได้โอเคเดี๋ยวเฮาลอกให้เบิ่งเฮาสิลอกให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวขอไขก่อนสอนวิธีการลอกแล้วก็สิให้เบิ่งเอ้ยให้เบิ่งเบอร์กระดาษทรายที่เฮาคัดเนาะเบอร์ละเอียดเดี๋ยวขอขอเก๊ะก่อนเด้อเบอร์นึงโอเคเนาะหลังจากที่เฮาไขแล้วก็เฮาสิมาอ่าลอกให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเฮาขอนี่เนาะใส่เลยระวังมันถึกถ้ามาเฮ็ดตามก็ระวังมันถึกอ่าเข้าหูเข้าตาแล้วก็ให้มันถึกผิวหนังเฮาเด้ออย่าให้มันถึกเด็ดขาดแสบสิยอดเลยสิเจ้าเองถ้ามันถึกนี่โอ้ล้างของบ่ทันแสบแสบอีหลีเด้แสบแท้แสบว่ากินนี้ค่อยก็ถึกเลยกินนี้โคตรแสบเลยไปล้างแล้วกินนี้ให้เบิ่งนี่ออกเลยเจ้าเห็นบ่ง่ายๆมันที่ลอกสีไปเนี่ยให้เบิ่งวิธีลอกสีเด้อนี่ง่ายๆเลยสบายสบายทาไปเรื่อยๆเนาะถ้าบ่พอจุ่มอีกนี่จุ่มทานี่ประมาณนี้เลยนี่นี่ออกเลยนี่เห็นปะง่ายๆนี่ออกเลยน่ะง่ายๆเองนะจิบจิบง่ายๆนี่ เนาะ นี่ประมาณนี้เลย โอเคเดี๋ยวค่อยขอ อ่าลอกสีให้แล้วคุยคุยอย่าง แล้วสิมาสอนวิธีคัดเนาะบัดนี้เนาะโอเคเดี๋ยวตัดไปตอนนั้นเลยมันจังคลิปบ่ยาวเนาะคลิปเราจะบ่ยาวมันก็บ่เสียเวลาตืบอีก โอเคตัดไปตอนนั้นเลยเนาะโอเคเนาะหลังจากที่เรา ลอกสีได้เอ้ยลอกสีแล้วก็ได้ประมาณนี้เนาะ นี่ หลังจากที่เราลอกสีแล้วก็ได้นี่เนาะหุ่มห่างประมาณนี้เลย นี่ เดี๋ยวเรามาคัดกระดาษทรายบัดนี้เนาะนี่กระดาษทรายที่เราใช้ก็เป็นเบอร์สี่ร้อยเนาะ นี่แหละเบอร์นี่แหละเราจะคัดเป็นเบอร์ละเอียดหน่อยนึงเนาะถ้าเรา ถ้าเราบ่คัดสีมันจะบ่กินเนาะเวลาเราพ่นสีมันสิ สีมันสิบ่เกาะถ้าเราบ่คัดฮะเราต้องคัดก่อนเนาะ คัดเพื่อให้เออคัดเพื่อให้สีมันเกาะเกาะกับ ชิ้นงานเท่านี้แหละเดี๋ยวเราคัดก่อนไปนี่ ใส่น้ำจังหน่อยเนาะ แล้วก็ นี่เนาะ easy ใส่ด้วย นี่ ใส่นิดนิด โอ้ยโย้ยหลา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 ย นี่เนาะแล้วก็ก่อยน้ำนิดหน่อยเนาะผสมกันเพราะว่า พอ ที่เราใส่แพบน้ำก็เพราะว่าเราสิล้างอ่าพวก คราบน้ำยาลอกสีเนาะมันเป็น มันมันเนาะมันคือน้ำมันนี่แหละเราต้องได้ล้างก่อนเนาะ นี่ล้างด้วยแพบเนาะ หรือว่าเราจะคัดเลยก็ได้เนาะ แต่ว่าเราขอล้างก่อนล้างด้วยแพบนี่แหละ โอเคนะเดี๋ยวเราคัดเลยวันนี้เราจุ่มน้ำก่อน เฮ็ดคนเดียวเนาะตากล้องบ่มีเราต้องเฮ็ดคนเดียว เขาเก่งพอนะเฮ็ดคนเดียวได้ บ่มีตากล้อง เนาะคัดประมาณนี้เลยเนาะคัดพอหยาบๆนิดนึงเนาะคัดพอแบบ พอดีแบบซ่าๆมือนะให้สีกินเนาะ ขออภัยนำที่เราบ่มีตากล้องเนาะเราต้องได้เฮ็ดแบบนี้บัดนี้ เฮ็ดคนเดียวบัดนี้ ตากล้องบ่มี นี่เนาะประมาณนี้เลย อย่าให้น้ำอย่าให้น้ำเข้าในถังเลยเพราะว่ามันเสียออกยากอันนี้ค่อยบ่ให้น้ำเข้าถังค่อยค่อยเฮ็ดค่อยระวัง ระวังบ่ให้น้ำเข้าถัง โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราคัดสีแล้วเนาะเดี๋ยวเราตัดไปตอนนั้นเลยมันจะบ่เป็นการเสียเวลา เราคัดเอ้ยเราคัดถังน้ำมันแล้วเราสิไป เริ่มไปตอนเราพ่นสีกันเลยเนาะโอเค let's go โอเคเนาะหลังจากนั้นเราก็ได้นี่เนาะคัดไปที่เรียบร้อยเดี๋ยวให้เบิ่งงานก่อนมันก็สิมีขี้เมียงแน่เนาะเพราะว่า ถังน้ำมันเราก็เก่านี่แหละเนาะเดี๋ยวเราพ่นสีโอ้ยพ่นสีแล้วแจ่มแน่นอนปานซื้อใหม่ถ้าเบิ่งนี่แหละ เอ๊ะอุ้ยตำไม้ <laughs> หัวตำไม้โยก เทคนิคการพ่นสีเขาจะมาสอนวันนี้เนาะตามสไตล์เซ็งครับชาแนล โอเคเดี๋ยวเรามาสอนวิธีพ่นสีสไตล์ของเราเนี่ยนี้เนาะสีของเราจะใช้กันเดี๋ยวให้เบิ่ง อ่ะเบอร์ใช่ปะนี่นี่เบอร์อยู่นี่ นี่เนาะสีที่เราใช้กันเป็นสีของบีล็อกแบกเก่าเนาะแล้วก็เป็นเบอร์สองหนึ่งเจ็ดเนาะ โอเคเดี๋ยวเราพ่นให้เบิ่ง สเต็ปแรกของเรา แป๊บนึงเดี๋ยวขอไขก่อน โอเคสเต็ปแรกของเราแม่น พ่นพลอยๆเนาะพ่นพลอยๆแล้วก็บางๆเนาะ พ่นให้สีกินเนื้อก่อนเนาะ พ่นให้สีแบบกินชิ้นง่ายกันนะพ่นบางๆให้สีกินชิ้นง่ายก่อน แบบนี้เนาะนี่นี่พ่นไปนี่ นี่ โอ้อันนี้ก็ปิ่นนำวะ พ่นให้สีกินชิ้นง่ายก่อนเนาะ นี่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  บางๆก่อน เห็นปะวะกล้อง บางๆวันนี้เนาะสเต็ปของเราแบบนี้พ่นสี นี่แบบนี้ก่อนเนาะบางๆแบบนี้ก่อน แล้วจะค่อยหนาขึ้นหนาขึ้นเนาะ นี่ประมาณนี้พอสำนี้ฮะ เดี๋ยวทางหลังก็ไปนี่ พ่นให้สีกินชิ้นงานก็เนาะบางๆแบบพ่นออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดเนาะพลอยๆไปก่อน ย้ำนี่ย้ำนี่นี่ยันจะบ่ฮู้นี่ ผู้ฮู้แล้วก็ฮู้ไปเนาะผู้บ่ฮู้แล้วก็เบิ่งเอา อันนี้ค่อยสอนแบบคนบ่ฮู้วิธีพ่นสีเนาะผู้ฮู้แล้วก็ บ่ว่าหยังเนาะฮู้แล้วก็ฮู้ โอเคประมาณนี้เนาะ นี่ มีสาระในคลิปนี้เนาะเอาสาระในล้วนๆ โอ้หิวเลย จะพาปะก็เป็นยังวะ โอเค เดี๋ยวเอาลงบันนี้ลงเทือโซบันนี้เนาะเอาแบบนาๆเริ่มนาขึ้นนาขึ้นบันนี้เนาะ บันนี้เอานาๆมาบันนี้ นี่ประมาณนี้ เอาครอบก่อนเด้อต้องเอาครอบก่อนแล้วจะเอาชิ้นกลาง เทือโซฮะ รอบสองต้องเอาครอบ เอาครอบเข้าไปในเนาะ เพื่อว่าให้มันย้อยสีงานมันจังบ่ย้อยมันจังงามเนาะ เอาแล้วครอบเข้าในไปนี้ ก็เห็นยังบ่วะ เพราะว่าค่อยบ่เห็นเลยนี่ โอ้อันนี้ก็ติ่งไว้นำอยู่ ปิ้นอยู่อันนี้ก็ได้ นี่ พอสองเราประมาณนี้เนาะเดี๋ยวข้างหลังมันนี่ ข้างหลังคือเดียวเอาหนาขึ้นไปนี้เนาะ ต้องเอาครอบก่อนเด้อเอาครอบก่อน เอาครอบเข้าไปใน นี่ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวไปสีงานแห้งยังหน่อยก่อนอย่างซีดอีกทีหนึ่งเนาะ นี่เนาะให้มันสีงานก่อน เดี๋ยวให้มันแห้งอีกจังน้อยจะพ่นอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคโอเค โอเคเนาะวันนี้เราลงรอบสามเนาะรอบสามนี่เอาหนาๆเนาะ รอบนี้แม่นจบเนาะรอบนี้เนาะ รอบสุดท้าย เอาครอบอีกรอบสุดท้ายเนาะเอาครอบก่อนเด้อ ครอบ โอเคประมาณนี้เลยเนาะรอบสุดท้ายเงาแว็บ เฮ้ป่านซื้อไหม อันนี้ไม่ได้โม้นะ กับโม้อหลี โอเคเดี๋ยวข้างหลังก็เอาไปเก้าเนาะ พ่นหนาๆเด้อแบบนี้เด้อมาจากบนย้อย พ่นเราไปเรื่อยๆได้ นี่ เอาขอบกันเอาขอบกัน พ่นละยับเราไปเรื่อยๆแบบนี้เด้อ ชี้พ่นนะ นี่ประมาณนี้เลย เงาวอ ประมาณนี้เลย นี่เนาะ โอเค นี่ ให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งงานเบิ่งงาน เหมือนชื่อใหม่อะครับโอ้โห ไม่ต้องงอสร้างทำเองก็ได้ไม่ต้องงอสร้าง นี่นะประมาณนี้เลยโอเค เดี๋ยวค่อยตัดไปตอนมันแห้งแล้วก็ถ่ายมือที่หนึ่งเนาะ ตัดไปตอนมันแห้งแล้วก็ถ่ายอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดคลิปเนาะโอเค โอเคเนาะหลังจากนั้น ถังน้ำมันเฮาก็แห้งไปที่เรียบร้อยเนาะนี่เนาะ สีมันแห้งก็ได้ประมาณนี้เลยเนาะเดี๋ยวให้เบิ่งง่ายกันเอ๊งานที่เฮาพ่นมากอ่ะ นี่เนาะ อะไรวะเนี่ยเออไม่ใช่ไม่ใช่ นี่เนาะ ดูชี้เดี๋ยวให้เบิ่ง โฟกัสในกล้อง ประมาณนี้เนาะ นี่ มาเลยเนาะ นี่วัยรุ่นงบน้อย วัยรุ่นงบน้อยเนาะ มันจะเป็นต้องไปฮ้านไปเฮ็ดอยู่ฮ้านก็ได้เนาะเฮ็ดเองเลยนี่ นี่วัยรุ่นงบน้อยของเราเดี๋ยวให้เบิ่งข้างหลังก่อน นี่ข้างหลังกันเลย ประมาณนี้เลยเนาะ ปานชื้อไหมครับโอ้โหดูสิ โคตรเงา โคตรเงาดูสิ นี่เนาะ ประมาณนี้เลย เอ๊ะ ผมต้องไปหานี่เนาะ เฮ็ดเอง สไตล์เซนครับแนลเนาะ งบประมาณร้อยบาทก็ได้แล้วช่วงนี้ฮะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้กับผมมีอย่างไรเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรเนาะมีแต่มาอ่า พ่นถังน้ำมันให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะผมมีคลิปเฮ็ดเนาะ พ่นถังน้ำมันให้เบิ่ง ใครอยากให้คลิปอย่างก็ลองเม้นมาเบิ่งเนาะบางเทื่อเขาเฮ็ดได้เขาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะคลิปเนาะลองเม้นมาเบิ่งอยากให้คลิปไปใด โอเคสุเม้นในได้อันแบบ ซื้ออะไรอันนั้นใส่ในไอซื้ออันนี้ใส่ในไอโอ้ยค่อยบ่มีเงิน มีแต่คนบอกให้ซื้อดุมย่อใส่ซื้อนั้นอันนี้ใส่โอ้ยค่อยบ่มีเงินเลยเจ้าเอ้ย ถ้าอันใดเฮ็ดได้ค่อยก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะอันใดเฮ็ดบ่ได้ค่อยก็บ่เฮ็ดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะเดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
เซนครับ